อยากได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่คนที่มีเงินเดือนเดือนละ
30,000
35,000โอเค คุณนนท์ครับพอดีผมได้ไปประชุมสัมมนามานักวิชาการพูดไว้ดีมากเลยขออนุญาตเล่าสู่กันฟังได้ไหมครับสัก10 นาที
ได้ค่ะ
คุณนนท์ครับ ปัจจุบันนี้คุณนนท์ทำงานเดือนละ 30,000คุณนนท์ฮะเขาถามอย่างนี้สมมุติว่าคุณนนท์มีเงินอยู่5 ล้านบาท
ค่ะ
นะแล้วคุณนนท์เอาไปซื้อหุ่นยนต์มาตัวหนึ่ง มีศักยภาพมากเลยหุ่นยนต์ตัวนี้แล้วคุณนนท์เอามามีอาชีพให้เขาเช่าหุ่นยนต์คุณนนท์ถ้าให้เขาเช่าเดือนละ 80,000 ใช้เวลาถึง5 ปีถึงจะได้เงินต้นคืน
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าคุณนนท์เอามาให้เขาเช่าเนี่ยให้เช่าเดือนละเท่าไหร่ดีครับ เป็นแสนไหมครับ
เป็นแสน
เป็นแสนนะฮะคุณนนท์ครับกรุณายกมือซ้ายได้ไหมครับนิ้วก้อยข้อหนึ่งถ้ามีคนมาขอตัดขาดเลยขายไหมครับแสนหนึ่ง
ไม่ขายค่ะ
ทั้งตัวนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ไม่ขายดีกว่าค่ะ
แสดงว่าคุณนนท์มีค่ามากกว่าหุ่นยนต์ตัวนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณนนท์ครับถ้าสมมติคุณนนท์เป็นหุ่นยนต์ก็คงเป็นหุ่นยนต์ที่มีเลือดมีเนื้อมีความคิดมีความรู้สึกและมีอารมณ์มีคุณพ่อมีคุณแม่
ค่ะ
แต่คุณนนท์ครับคุณนนท์กำลังเอาหุ่นยนต์ตัวนี้ไปให้เขาเช่าเดือนละ 30,000 ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่หุ่นยนต์ที่คุณนนท์ซื้อมามีค่าน้อยกว่าคุณนนท์คุณนนท์ให้เขาเช่าเดือนละตั้ง
แสน
คุณนนท์ครับมีนายจ้างคนไหน จ้างให้ลูกจ้างได้รับกำไรไหม
ไม่มีค่ะ
คุณนนท์ครับความจนเป็นกรรมพันธุ์ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
คุณนนท์ครับถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเราสนใจคุยกันไหมครับ
สนใจค่ะ
เรามาคุยเรื่องนี้กันดีไหมฮะ
ดีค่ะ
เอ๊ะเหรอ รู้สึกยังไง
เห็นภาพนะคะ ว่า หุ่นยนต์ที่เขาสร้างเนี่ยสองแขนสองมือเหมือนเรานะคะบางตัวก็เรียกว่าจำลองโคลนนิ่งมาเลยอาจจะเป็นคนนะคะ แต่มูลค่าที่เขา เช่าหรือซื้อกันเนี่ยบางทีมากกว่าเราซึ่งเป็นมนุษย์ซึ่งเรามีสมอง เราก็คิดได้มากกว่าเราไม่ถูกโปรแกรม นะคะแต่ว่า หลายคนหลายท่านวันนี้ด้วยงานที่ทำด้วยรายได้ที่ได้รับเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเลือกได้เลือกที่จะโปรแกรมชีวิตตัวเองดีกว่าค่ะ
ใช่ไหมฮะมันเปรียบเทียบแล้วมันเก็ตเลยใช่ไหมฮะว่าเรากำลังเอาตัวเองไปให้เขาเช่าถูกมันเป็นโอกาสและเป็นทางเลือกและที่มีลูกใครคนหนึ่งจึงได้โทรนัดเรามาเป็นผู้หยิบยื่นโอกาสให้
ใช่
ชัดไหม แล้วคนที่มาหยิบยื่นลักษณะอย่างนี้เรารู้สึกว่าโอ้โหอยากได้ไหม
อยากได้
การไปทำธุรกิจนี้นะมันมีอยู่สองอย่าง รู้สึกว่ามันอยากให้ อย่างไรเหมือนกับเราอยากได้เขากับเขาอยากได้เราอะไรมีค่ามากกว่า ถ้าเขาอยากได้เราใช่ไหมฮะเอออ๋อ ถ้าเป็นอย่างนี้รู้สึกว่าเรามีค่าไหม เขาอยากได้ไหมเราคือผู้ไปหยิบยื่นและช่วยเหลือให้เขาสำเร็จใช่ป่ะ โอเคครับ